เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการอัปโหลดข้อมูลเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้สมาชิกเนี่ยสามารถดู Smart Member ได้อย่างถูกต้องทุกสิ้นวัน
ต้องเรียนว่าในสังคมของประเทศไทยนั้นสังคมการเกษตรสหกรณ์การเกษตรยังมีบทบาทสำคัญมากนะครับ
สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยุโกวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรี ร่วมกับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาที่สหกรณ์การเกษตรโพธารามจำกัด สหกรณ์แห่งนี้ได้ดำเนินธุรกิจอาทิ ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจการให้บริการผลผลิตทางการเกษตร ผลิตปุ๋ยอินทรีย์สหกรณ์แห่งนี้ ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกสหกรณ์จึงได้นำโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจร ซึ่งเป็นโปรแกรมที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์พัฒนาขึ้น และนำมาใช้บริหารจัดการให้สหกรณ์มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
วันนี้เนี่ยเรามาเยี่ยมสหกรณ์การเกษตรโพธารามจำกัดนะครับที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี สหกรณ์การเกษตรโพธารามนี่เป็นสหกรณ์ที่ตั้งมายาวนานมากนะครับมีประวัติการก่อตั้งระยะแรกตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับก็ แปดสิบ ปีกว่าแล้วในการพัฒนาตัวเองขึ้นมา วันนี้ที่ยินดีมากเลยนะครับแม้ว่าที่นี่จะเป็นแค่สหกรณ์การเกษตร ซึ่งมีพี่น้องเกษตรกรเป็นสมาชิกทั้งหมดเนี่ย แต่ปรากฏว่าการทำงานของเขาปัจจุบันนี้ก้าวทันยุคดิจิทัลไปมากนะที่นี่ใช้โปรแกรมระบบบัญชีของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับแล้วก็ใช้มา สิบ ปีเศษๆแล้ว แล้วก็พัฒนาระบบให้กว้างขวางไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆได้ใช้แอปพลิเคชันเสริม ซึ่งซึ่งก็มีน้อยนะครับไม่ได้มีทุกสหกรณ์ที่จะใช้แอปพลิเคชันเสริมแล้วก็เป็นประโยชน์แก่สมาชิกเหมือนที่นี่
ในส่วนของสหกรณ์นะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการอัปโหลดข้อมูลเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้สมาชิกเนี่ยสามารถดู Smart Member ได้อย่างถูกต้องทุกสิ้นวัน ซึ่งสมาชิกเนี่ยสามารถดูในผ่านแอปพลิเคชัน Smart Member ได้เลยนะคะ ซึ่ง สมาชิกจะมี Smart Member ทางโทรศัพท์ เราจะมีรหัสผ่านสำหรับการเข้าเครื่องนะคะ ซึ่งสมาชิกจะเป็นคนกำหนด password ต่างๆ อันนี้คือหน้าตาของ Smart Member สามารถรู้ได้เลยว่าเรามีหุ้นอยู่เท่าไหร่ค้ำประกันเรามีอะไรค้ำประกันบ้าง เงินฝากมีอยู่เท่าไหร่ นะคะ เงินกู้เรามีกี่สัญญา
ในอนาคตเนี่ยการทำงานของสหกรณ์นี่ไม่ใช่เรื่องล้าสมัยเลยนะครับบางทีคนเขาก็ถามว่า สหกรณ์การเกษตรปัจจุบันยังมีความจำเป็นอยู่ไหมในยุคธุรกิจของปัจจุบันซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากเนี่ย ต้องเรียนว่าในสังคมของประเทศไทยนั้นสังคมการเกษตรสหกรณ์การเกษตรยังมีบทบาทสำคัญมากนะครับ เป็นการ ช่วยกันเองในหมู่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เมื่อสหกรณ์เข้มแข็งก็ย่อมมั่นใจได้ว่าสมาชิกซึ่งเป็นคนในพื้นที่นั้นมีความเข้มแข็งตามไปด้วยนะครับอย่างตัวอย่างที่เห็นที่บอร์ดนี่นะครับก็คือโปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจรของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ซึ่งให้บริการฟรีนะครับแก่ทุกสหกรณ์ที่ที่ขอใช้มานะระบบนี้ครอบคลุมทุกประเภทนะครับที่จำเป็น มันก็คล้ายๆกับธุรกิจของเอกชนเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าสหกรณ์เนี่ย สหกรณ์ไม่มีใครเป็นเจ้าของคนเดียว ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นระบบแรกคือสมาชิกและหุ้น ทุกคนที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ ต้องมีหุ้น นะครับ ระบบต่อมา ส่งเสริมการออมส่งเสริมความเข้มแข็งในครัวเรือน คือระบบเงินรับฝากนะครับ ถัดไปนะครับเราก็มาดูว่า มันจะมีอะไรระบบเงินให้กู้นะอันนี้คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิกสหกรณ์สหกรณ์ มันจะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งมีเงินเหลือ ก็เอามาออมไว้ภายใต้ของระบบเงินรับฝาก สหกรณ์สมาชิกที่ขาดแคลนมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเป็นพิเศษก็มาเข้าสู่ระบบเงินให้กู้ นอกจากนั้นสหกรณ์การเกษตรยังมีกิจการที่สำคัญอีกอันคือเรื่องของสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือสินค้าที่เป็นวัตถุดิบที่จะต้องเอามาใช้ในการผลิตทางการเกษตรไม่ว่าปุ๋ยยา หรือสารเคมีที่จำเป็นจำเป็นนะครับก็จะมีระบบสินค้ามาให้บริการ ซึ่งระบบนี้จะเป็นดิจิทัลทั้งหมดนะครับและสุดท้าย ของระบบก็คือระบบเป็นเขาเรียกระบบบัญชีแยกประเภทก็คือการสรุปทั้งหมดให้เข้าสู่การปิดบัญชีสิ้นปีนี่คือการบริการโดยคร่าวๆโดยการใช้โปรแกรมระบบบัญชีสหกรณ์ครบวงจรของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ
ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มาณที่นี้นะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณัฐุวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ